ก็สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lost in Raw Fish Diary นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูหอของเพื่อนเรานะคะ ตอนนี้เราก็รอเพื่อนเราอยู่เพราะว่าเพื่อนเราจะต้องไปทำเรื่องย้ายทะเบียนบ้านจากที่เก่ามาที่ใหม่นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปทัวร์ว่าหอพักหน้าตาจะเหมือนกับห้องพักที่เราอยู่ตอนนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่า มันจะแตกต่างอะไรกันมากน้อยแค่ไหนจะกว้างหรือเปล่าในราคา หกหมื่น เยนนะคะต่อเดือน ซึ่งของเราห้องนี้ก็ หกหมื่น เยนต่อเดือน แต่ว่ามีรูมเมทอีกคนหนึ่งนะคะ เราก็เลยจ่ายกันคนละ สามหมื่น เยนต่อเดือน ซึ่งก็อย่างที่เราบอกไปแล้วก็คือรวมทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จ่ายแค่ค่าหออย่างเดียวนะคะ ห้องจะเป็นยังไงก็ไปตามชมกันเลยค่ะ ก็ เรากำลังจะไปหอของเพื่อน ต้องใส่ถุงมือด้วยเพราะว่ามันหนาวมากเลย ขอไปปั่นจักรยานก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก่อนที่จะไปห้องของเตนเตนเราก็แวะมาซื้อ slipper นะคะ ห้องเตนเตนคือเย็นมาก ก็เลยแวะมาซื้อ
หนาวขามาก
slipper กันก่อนที่ที่ไหนคะ
ชิมามุระ ชั้นสอง
ใครที่มาญี่ปุ่นนะคะ ก็คืออยากซื้อของถูก แล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างดีหน่อยก็แนะนำชิมามุระนะทุกคนแนะนำจริงๆว่า
น่ารัก
ราคาเท่าไหร่คะ
อืมหกร้อยเก้าสิบเยน
จึง
มีให้เลือกเยอะแยะ
สรุปได้นะ ได้คู่นี้คนๆน้องคนนะคะ
อันนี้มันจะใหญ่ไปอะดิ
น่ารัก
ใหญ่ไปไหม
อืม
ใหญ่กว่าหน้าอีกอะดูดิ อันนี้แหละ น่ารักดี
ใช่ได้แล้วเรียบร้อย
อุ่นๆ ในราคา เท่าไหร่เนี่ย หกร้อยเก้าสิบเหมือนกัน
หกร้อยเก้าสิบนะคะ
คนมีจักรยานก็จะ สบายหน่อยๆ ไปโน่นแล้วนะ <laughs> เดินถือของ
Mailbox นะคะ Security นะคะ
สุดยอดค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
เฮ้ยกว้างอ่ะเต้นเต้นเฮ้ย ดีอ่ะ ทุกคนโคเพื่อนกว้างนะคะ
นี่ค่ะมีนี่ด้วย ตู้รองเท้า มีตู้รองเท้าด้วย สุดยอด
ดีอ่ะ เฮ้ยคือมันดีจัง ห้องน้ำมีโอฟูโร่ด้วยนะคะทุกคนมีอ่าง
มี shower ด้วย
คือดี นี่ก็โถส้วมเนาะใช่ไหม
หอบอยู่ เหนื่อย
นี่นะคะ เหนื่อย เฮ้ยห้องมันได้สัดส่วนเวอร์อะเฮ้ยเต็นเต็นคือมันโอเคเลยนะ
สุดยอดมาก
ห้องซักผ้าอยู่ข้างนอกอะ
ใช่
ทำไมอะอยากได้ห้องแบบนี้อะ
มีตู้เย็นสองอันค่ะ ชิงอันที่หนึ่งและตรงครัวอีกอีกอันหนึ่ง
โอ้ my god
สุดยอด อันนี้เหมือนโรงเรียนเขาเอาให้มามั้ง
อืมอุ้ย
เขามีให้หมดเลยเห็นปะแต่คืออยู่หอเก่าก็คือซื้อมาหมดแล้ว รู้สึกเปลืองเงินมากแต่ว่าไปดิ
นี่นะคะ ให้เจ้าของห้องแนะนำคือแบบ
สุดยอดก็เพิ่งมาอยู่ก่อนประมาณยี่สิบนาที
คือดีอ่ะโอ้ยหม้อหุงข้าวก็หม้อใหญ่
ใช่อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นน้ำร้อน
อ่าฮะ
แบบถ้าสมมติร้อนก็กดก่อน แล้วน้ำตรงนี้ก็จะร้อน
เฮ้ยดี
ปรับอุณหภูมิได้ด้วยสุดยอด เจ้าของห้องยังตื่นเต้นเลยอะยังตื่นเต้นเลยอะ
น่าจะได้มาอยู่ตั้งนานแล้วอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
ชอบมากคือหอใหญ่
คุ้มค่า
รู้สึกเหมาะกับการอยู่สองคนแต่ว่าอยู่คนเดียว
โอ้ใช่ แล้วมีเตียงสองชั้นเพื่ออะไร
สุดยอด ไม่รู้ อันเนี้ยเขาน่าจะแบกมาให้ปะ
อ่า
คือไม่น่าจะเป็นของหอ หอน่าจะเป็นโล่งๆเขามีให้ทุกอย่างเลยเนี่ยน่ารักปะ
อืม ดีอ่ะอ้า
ผ้าเช็ดเท้า ลายน้องแกะแสดงว่าเซนเซต้องเป็นคนน่ารัก
<laughs>
เสียอย่างเดียวไม่มี Wi-Fi
คือดีมากนะคะทุกคนหอ กว้างได้สัดส่วนไม่เหมือนหอเราที่ห้องครัวอยู่ตรงกลางนะคะทุกคนเออเฮ้ยดีเต้นเต้นดีมาก
อยากอยู่สักสองปี
เออแล้วก็แบบพื้นทำความสะอาดได้ง่ายด้วยอ่ะ
ใช่ แต่ว่าพื้นเย็นมากนะ
อืม
ถ้าเทียบกับข้างนอกข้างในคือพื้นเย็นมาก ก็จะเปิดฮีเตอร์ไว้ให้ก่อนเพราะว่าหนาว
ดี
คือถ้าอยู่ห้องนี้ตั้งแต่แรกอะนะ เราจะไม่ต้องซื้ออันนี้เลย
อ่าใช่
เพราะว่าหอเขามีให้หมดแล้ว แต่เราก็ดันซื้อมาแล้วแต่ว่าก็ใช้
อุ๊ยมันเป็นแถบแม่เหล็ก
ใช่ มันเป็นแถมอะไรซื้อมานะคะจากร้านอะไรก็ไม่รู้
คือดีเอาเอาตรงนี้มันก็เป็นแม่เหล็กเหรอ
ซื้อมา ใช่คือห้องน้ำทุกที่ในญี่ปุ่นเป็นแม่เหล็กหมดเลย
นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่ นี่ก็ตกใจว่าแบบเปิดมาแล้วมันไม่มีไม่มีสติกเกอร์อะก็แบบติดยังไงวะ
อ่า
แต่พอแบบเข้าไปปุ๊บสุดยอด
เฮ้ยเยี่ยม
สุดยอดไปเลยค่ะ
เปิดห้องน้ำนี่คือ toilet นะคะทุกคน โอ้มีที่ hang ทิชชู่ที่ hang ผ้าเช็ดมือให้ด้วย
สุดยอดแล้วเราก็ไม่มีผ้าเช็ดมือนะคะและสิ่งที่ขาดคือไม่มีโต๊ะเครื่องแป้ง
อ่า ครัว
มีโฮกี้ให้ด้วย
ของเราก็มีเป็นเหมือนกับคนที่ใช้ก่อนหน้านั้นทิ้งไว้ ตู้เย็นน้อยอ่ะ เอ้ยมันดีอ่ะ มันควรจะแบบ ถ้าพี่ไบเบิลมาก็คือตู้นี้สำหรับเบียร์พี่ไบเบิลอะไรเงี้ย
ใช่ แต่นี้คิดว่าจะเอาอันนั้นไว้ใส่พวกเนื้อ
แล้วตู้นั้น ก็ อ่าแยกของคาว
อ่าแยกเป็นสัดเป็นส่วน
โอ้ย ดี
สุดยอดค่ะ
มีที่เก็บของด้วย อืมยูดีดีดีมาก สวิตช์ไฟก็อยู่ตรงนี้ ตอนนี้นะคะก็จัดห้องเกือบเสร็จแล้วนะคะ ที่จริงก็ยังไม่เสร็จหรอก ก็เราก็จะไปพักเบรกด้วยการไปกินข้าวเย็นนะคะ แล้วก็จะไป Starbucks ข้าวเย็นวันนี้เราจะไปกินที่โคโค่อิจิบังนะคะ
อิจิบังยา
อิจิบัง อยากกินอิจิบังราเมง เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
<laughs> อิจิบัง
ฮาจิบังแฮ่
เฮ้
อยู่ญี่ปุ่นก็เล่นมุกได้นะคะ
หนาวนะคะ แต่ดูคนหนาวเขาใส่ ใส่แตะ ใส่รองเท้าแตะ อันนี้มันใหม่นี่หนาวเข้ามาอยู่ในร้านโกโก้อิจิบังแล้วนะคะ สั่งอะไรไปคะเมื่อกี้ ฮะ เมื่อกี้สั่งอะไรไป
สั่งเป็นไก่ อะไรไก่ทอดเออไก่ทอด
เกาหลีไก่ทอด
แต่ว่าต้องลดข้าว
อืม
ข้าวโคตรเยอะกินไม่เคยหมดเลย เยอะกว่าไทยปะเหมือนเหมือนจะเยอะกว่าไทย
น่าจะ เยอะกว่าแล้วก็ราคาพอๆกันเลย
ใช่ ก็คือกินที่นี่ดีกว่า
<laughs> บินมากินกันนะคะทุกคน
บินมากินกันค่ะ
แล้วก็สั่งเป็นหมูนะคะ หมู cutlet cutlet นี่แปลว่าอะไร หมูตัด
เหมือนแบบเออน่าจะเป็นหมู
หมูตัดนะคะ
หมูทอดที่ตัดเป็นชิ้นๆอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
กับน้ำส้มไปที่ไหนก็จะกินน้ำส้มตลอดเลยนะคะ คือตอนนี้ก็หนาว แต่ก็ไม่มาก เพราะว่าเขามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ น้ำส้มมาแล้วนะคะ Orange juice ทำเพื่ออะไร เออน่ารัก
คำไปปะ
อ่ะคำไปคำไป
คำคำไป
บา
อยากกินไปแล้วนะ
ย เรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวนะโรสของ
すいません、お待たせしました。こちらチキンカツカレー。
อ๋ออันนี้ของ
ありがとうございます。
こちら半熟卵。
はい、ありがとうございます。
ご注文は以上でよろしかったですか？
はい、以上です。
こちら伝票失礼します。ごゆっくりどうぞ、失礼します。
น่ากินเลย
กินแล้วค่ะ
เอาแวนอิต
งับ
หมดเกลี้ยงเลยมั้ง
โออิชิกะตะ อืม ก็คือวันนี้เรามาสตาร์บัคแล้วเราก็มาได้แก้วอันนี้นะคะ ก็คือพอซื้อแก้วแล้วเขาก็จะให้อะไรนะใบเสร็จ
ใช่ใบเสร็จส่วนลดซื้อน้ำพันเยนแต่เราไม่ถึง
อ่าใช่เราก็เลย
อืมแต่ก็ไม่เป็นไร
ได้มอคค่าฟราปูชิโน่ฟรีแก้วหนึ่งสองแก้วคนละแก้ว
เป็นการตั้งใจมาสตาร์บัคเพื่อมากินแต่ว่าซื้อแก้วก็คือมอคค่าราคาสามพันแปดร้อยห้าสิบเยน
ได้แก้ว หมด ตอนนี้ก็กลับมาจากสตาร์บัคและโกโก้อิจิบังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปเราก็ไปซื้อของมานิดหน่อย อากาศมันก็เย็นมากๆ คือเพิ่งมาถึงก็แบบ หนาวๆอ่ะ นี่ได้ของเล่นใหม่นะคะ โอ้อโรมาในห้องน้ำ
ต้องรอดูก่อนว่ากลิ่นเป็นยังไง
ไม่แต่มันสวยมากนะมันมีดอกกุหลาบข้างในเหรอ
ใช่ สวยเนาะ กุหลาบจริงกุหลาบปลอมไม่รู้วันนี้ขอลาไปแค่นี้แหละค่ะบ๊ายบาย